คุณจะไม่ถูกส่งมาในที่นี้แน่นอน ถ้าคุณไม่มีอะไรเพิ่มพูนให้ความหมายของการเกิดมา เราทุกคนเกิดมาในที่นี้เนี่ยเต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพค่ะ เรามาพร้อมกับสมองปัญญา แม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ยมันมีความฉลาดมากมายเหลือเกินค่ะ เรามีความมุ่งมั่น นอกจากเรามีอะไรมากมายติดตัวมาด้วย เราก็มีอะไรมากมายค่ะ ที่จะฝากไว้ให้โลกนี้ ก่อนที่เราจะละสังขารและก็จากร่างกายนี้ไป ก่อนที่เราจะละร่างกายนี้ไป เราก็ยังมีอะไรมากมายเหลือเกินที่จะฝากไว้ให้กับคนรุ่นหลัง ความน่าเสียดายที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ เวลาอยู่เงียบๆนะ เวลานั่งสมาธิ เหมือนเสียบปลั๊กอะ เสียบปลั๊กกับแหล่งพลังงานภายในที่อยู่ในตัวเอง เราจะมีอะไรที่ระแคะระคายอยู่ค่ะ ว่าจริงๆแล้วตัวเรามีความหมายนะ มันมีอะไรมากกว่า ก็แค่ตื่นเช้าแต่งตัวแล้วก็ขับรถออกไปทำงาน ได้เงินมันมี calling ค่ะ แต่พออยู่ในโลกที่วุ่นวาย เสียงนั้นมันก็หายไป ลองนึกภาพตามนะคะ คิดถึงลูกบอลลูกหนึ่ง ลูกบอลมันมีไว้เพื่ออะไรคะ เพื่อถูกเตะ ถ้าลูกบอลลูกนั้นมันอยู่ของมันเฉยๆ ฟีบด้วย บอลมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยใช่ไหมคะ ซึ่งถามว่าลูกบอลมันแคร์ไหม มันก็ไม่แคร์ค่ะ พอลูกบอลมันไม่มีหัวใจ มันก็ไม่ได้แคร์ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะถูกทิ้งไว้ตรงไหน มันจะแบน มันจะไม่มีลม มันก็ไม่สนไม่แคร์ แต่ถ้าบอลลูกนั้นมันมีหัวใจอยู่ด้วยค่ะ ถ้ามันถูกทิ้งให้อยู่เฉยๆ ตัวฟีบๆแบนๆ ที่มุมห้อง ลูกบอลลูกนั้นคุณว่ามันรู้สึกยังไงคะ รู้สึกไร้ค่า รู้สึกไม่มีตัวตน รู้สึกไม่สำคัญ ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับใครเลย ใจข้างในของมันไม่ได้รับการเติมเต็มค่ะ แล้วตอนนี้ให้คิดว่ามีใครสักคนค่ะ ที่เดินไปหยิบบอลลูกนั้นมา แล้วสูบลมให้มันเต่งตึงเหมือนเดิม เอามาเล่น เอามาเตะ ทันทีที่มันกำลังลอยอยู่ในอากาศ เท้าแล้วเท้าเล่า เตะแย่ง เพื่อที่จะส่งบอลลูกนี้ให้เข้าไปถึงโกให้ได้ วินาทีนั้นคุณว่าลูกบอลมันรู้สึกยังไงคะ บอลมันโคตรรู้สึกดีเลยใช่ป่ะคะ ทันใดนั้นมันเข้าใจเลยค่ะว่ามันเกิดมาเพื่ออะไร มันเกิดมาเพื่อทำคะแนนค่ะ พอบอลมันเข้าใจแล้ว มันได้รับประสบการณ์ที่ฟินแบบนั้นละ มันก็รู้สึกเติมเต็ม การค้นหาตัวตนของมัน ได้จบลงแล้ว ตัวเราเองก็เช่นกันค่ะ เรามีหัวใจค่ะ ร่างกายสมองจิตวิญญาณของเรา โปรแกรมต่างๆที่ติดตั้งมาในร่างกายนี้ค่ะ มันสลับซับซ้อนยิ่งกว่าลูกบอลมากมายนะ ตัวตนของเราอยากจะแสดงออกซึ่งศักยภาพสูงสุดค่ะ เราอยากรู้ว่าตัวเรากำลังมีความหมาย ทำสิ่งที่มีความหมาย ได้เติมเต็มความรู้สึกมีตัวตน ซึ่งตอนนี้คุณหลายคนอาจจะกำลังอยู่ระหว่างทางก็ได้ค่ะ สิ่งที่คุณทำในตอนนี้ คุณได้แสดงออกซึ่งศักยภาพสูงสุดของคุณในทุกๆวัน จะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยฉันอยู่ในเส้นทางแล้ว เมื่อคุณรู้สึกฟินค่ะ คุณรู้สึกว่าได้ทำอะไรที่มันสูงค่ากว่าเงิน ความรู้สึกนั้น เวลาทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะไม่ใช่งานที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่ในตอนนี้นะ สิ่งที่แสดงออกซึ่งความหมายของชีวิต ไม่จำเป็นต้องใหญ่อะเราไม่จำเป็นต้องเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรืออีลอนมัสก์คนต่อไป คือถ้าเป็นได้มันก็ดี แต่พอเราคิดว่าโอ๊ยการแบบว่าเกิดมาแล้วรู้ว่าตัวเองมีความหมาย ได้แสดงออกซึ่งศักยภาพสูงสุดของตัวฉัน ฉันต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม ครูบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น คุณแค่รู้ว่ากำลังให้คุณค่า อะไรบางอย่างอะกับคนข้างๆของคุณ กับลูกค้าของคุณ กับเจ้านายของคุณ กับคนที่มาติดต่อกับคุณน่ะ แล้วคุณทำให้เขาได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม จากการได้สัมผัสกับคุณน่ะ มันก็พอแล้วค่ะ คุณรู้แล้ว คุณรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่คุณทำมันมีความหมาย มีความหมายเพราะมีเราเนี่ย ฉันกำลังอยู่ในเส้นทาง การแสดงออกซึ่งศักยภาพสูงสุดของฉัน คุณรู้และคุณมีเบาะแสและคุณระแคะระคายแล้วว่ามันเป็นอะไร ให้เริ่มเล็กๆค่ะ ทำฟรีฟรีก่อน ยังไม่ต้องมีใครมาให้เงินฉันก็ได้อะทำแล้วตอบโจทย์พลังงานข้างในของฉัน ทำแล้วฉันฟิน ด้วยการเริ่มเล็กๆ มันเป็นการพิสูจน์ด้วย มันเป็น passion ของคุณจริงๆหรือเปล่า และในยุคนี้เราโคตรโชคดี มันมีที่ให้เราได้เริ่มเล็กๆ เริ่มฟรีๆ เยอะมากๆ ก็คือพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ตัวคุณเองถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจค่ะ ทำไมเราต้องมาเกิดในบ้านหลังนี้ ทำไมเราต้องมาเกิดลำดับนี้ เป็นพี่คนโต เป็นคนกลาง เป็นคนเล็ก เป็นคนสุดท้าย หรือเป็นลูกคนเดียว ทำไม ถ้าคุณ connecting the dot คุณจะเข้าใจ จำไว้เสมอ คุณมาที่นี่เพื่อเพิ่มพูนค่ะ คุณมาที่นี่เป็นส่วนเพิ่มค่ะ คุณมาเพื่อรัก มาเพื่อให้ มาเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น มาเพื่อเพิ่มรอยยิ้มให้คนข้างๆ มาเพื่อเป็นความสุขให้กับคนที่เขาได้สัมผัสกับคุณ คุณจะไม่ถูกส่งมาในที่นี้แน่นอน ถ้าคุณไม่มีอะไรเพิ่มพูนให้ พูดอีกทีนะ คุณเกิดมาในโลกนี้ คุณเกิดมาอย่างจงใจ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณจะไม่ถูกส่งมา ถ้าคุณไม่มีอะไรจะให้ค่ะ เพราะมีฉันอยู่บนโลกนี้ โลกนี้มันถึงดีขึ้น ทางใดทางหนึ่ง ฉันก็อาจจะยังไม่รู้ แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรแน่นอน